แดดมื้อเดียวเพิ่นกรอบเลยแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย งัดอีท่าได้ล่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ประมาณ 5 โมงครึ่งจ้า หลังเลิกงานอีกแล้ว มาจ้า ไปนำกันกับแม่น้องเอมิลี่ เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้บ่ มาป่าใหม่จ้ะ ไปนำกันกับแม่น้องเอมิลี่จ้ะ โชคดี โชคดี พี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า กำลังสวยๆเลย แมงมุม แมงมุม จ้า กลุ่มแรกของมื้อนี้ กลุ่มแรกของ Den där borta. Upp den sidan. Oh. Inte promenera trampa.
Jag promenerar, vad fan. Jag ser ingenting.
Ja, ser ingenting, inte promenera.
Jag trampar på dem istället.
Jag läskig för dig. <laughs> Inte Manila.
Det finns ingenting.
Ja. Inte promenera upp det. Nej, nej, vid din fot också den.
Var?
Vänster fot.
Jag ser ingenting. Jävla mygg och flugor och skit.
Skit inte promenera.
Jag får promenera om jag vill.
สิถืกด่าได้บัดนี้ De var lilla. Du måste titta på din björn. คนก็อยากย่างพี่น้องเอ้ย ย่านเหยียบเห็ด <laughs> ดอกใหญ่แล้วเด้ล่ะ หม่องนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ค่ำค่ำยุงก็จะกัด เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเก็บคราวเดียว ขาก็บ่ได้ตัด จะเอามีดมาหยังบ่ล่ะ บ่ตัดขา <laughs> ตลกเจ้าของอีกแล้ว ยุงก็ตอมหูมิ่งมิ่งแล้ว เอา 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 นี่ โอ้ย เบิ่งต้น โอ้ย คนไปลอยเก็บเห็ด เบิ่งคนไปลอยเก็บเห็ด Det är jättemycket, eller?
Ja, det. De har ju knappt kommit upp.
โอ้ย จก โอ้ย จกของแท้เลยตอนนี้
Det.
อ๋อ มาจกกัน
Det är svårt att se dem.
Ja, men de är
De gömmer sig under,
Ja, de måste
under mossan här, va?
Ja, de måste dra ut lite. สิเอาให้เบิ่ง บ่เป็นตาให้ย่างจักเม็ด เบิ่งเหยียบจนว่าแปเบิด เขียดเด้ Darling, du trampar jättetjockt.
Det är som att bomma här. คือดอกไม้วะพี่น้อง เบิ่ง บ่เป็นตาให้ย่างเลยพี่น้อง คันย่างนี่บ่เห็นแท้ๆ เบิ่ง Den, där får du se inte. Den också, inte, inte gå den. Den.
Oj.
Fram dig. Inte.
Var?
Nej, den inte. Ser du något? Nej.
Var?
ตาซัง เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เหง้านี่แหม ว้า มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 โอ้ เป็น 20 30 ดอกจ้ะ กลุ่มนี้ งัดเลย โอ้ย โอ้ย งัดอีท่าใดล่ะ ขาเพิ่นก็งามอยู่เด้ ขาเพิ่นอยู่ในขี้ดินในหลืบอะ ค่อยๆ งัด เอามีดสิบ่ดีบ่
Nej, det är slut.
Nej, inte slut.
Det är slut, säger jag.
Nej. Åh, det är mosquito. Nej, inte fram.
Där, där.
อ๋อ
Plocka.
โอ้ย ยุงก็หลายเด้อบาดนี้ ย้านคนเหยียบเห็ด โอ้ย ยุงก็หลาย ยุงก็หลาย ปัดขาบานแล้วพี่น้องเอ้ย หยุมแล้ว แม่น้องเอมิลี่หยุมแล้ว ตอนแรกก็เก็บดีดี ฟ้าวนำตะเว็นละบาดนี้ โอ้ แดดมื้อเดียวเพิ่นกรอบเลยแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ 30 องศาเนาะ 28 29 อ้าว แม่นเพิ่นไล่ยิงอีหยัง ปังปังอยู่ก็ย้านอยู่เด้ บ่แม่นหน้าล่าสัตว์ก็ได้ แฮ่งใส่เสื้อสีดำอยู่พี่น้อง ลืมคาว มีอีกบ่ มีอีกบ่ ยุง คลิปนี้กะส่ำนี้ละจ้าพ่อแม่พี่น้อง หัดขับรถมานำ เก็บเห็ดไปนำพี่น้อง ได้สองต่อจ้า หนึ่ง
Man ska inte sätta på.
จ้า